ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้พบ น้องต๊อกแต๊กเอ้ยพบกับช่องน้องอีกนะคะ ทำอะไรนั่น ทั้งแม่ทั้งลูกเลย กลับจากเดินก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตุ๊บแม่เล่นกว่าลูกอีกนะคะแม่แบงค์ แม่แบงค์เอ้ย อุ้ย อีกคนก็อาบน้ำอีกคนก็ ปะแป้ง เล่นทรายอุ้ย อุ้ยอุ้ยอึบ อึบ ยึบ เอาเข้าไปเอาเข้าไป อึบ ตอกแต๊ก อาบน้ำยังไม่ทันไรเลยเนาะ แม่ก็อาบน้ำไป ตาก็อาบน้ำให้แบงค์ให้แม่แบงค์ แม่แบงค์ก็ ทาแป้ง ตามตลอดเลยนะคะ อุ้ย ดูคุณลูกอยู่ข้างล่างนะคะ ดูคุณต๊อกแต๊กอยู่ข้างล่างดู ต๊อกแต๊กเอ้ยอุ้ย อุ้ย ยึบ ยึบ โอ้โอ้นอนอีกแล้วนะคะ นอนอีกแล้วอุ้ยอุ้ย แม่นอนลูกนอนไม่ได้นะคะ ต้องผลัดกันนอนทีละครั้ง ปึ๊บเข้าไปแล้ว ไปแล้ว สนุกกันใหญ่เลย อึ๊บ อึ๊บ
มาเย่
ไปวะต้นกล้วยต้นกล้วยแล้ว เดี๋ยวไปเอาต้นกล้วยเขาแล้วแบงเอ้ย ไปแล้ว ต้นกล้วยเขานะลูก ไม่ใช่ต้นกล้วยเรา ต้นกล้วยเราเนี่ยยายจะตัดกินให้หมดเลยตัดให้กินหมดเลย เดี๋ยวเราให้ต้นกล้วยเราโตก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปตัดให้กิน ขี้ดื้อใหญ่เอ้ย จะเอ๋ ตอกแตก ตอกแตกแต่ลอกตอกแตกอี เฮ้ยคนอะไรมาขี้เลแท้ ขี้เลจริงๆเลย ตาปลดคอนะ เอาเชือกออกนะคะ นั่นเอาอีกละ
โอ้
ไปไหน มานี่มานี่แม่ นานไปเตะถัง เอาไว้กินไหม มาเลยไหมไปไหนนั่น มานี่ ไปเลยไปหาแม่ไป ไปเลยไปเลย นั่น น้ำก็ยังไม่ได้ปิดนะ ได้นะคะว่าขี้ดื้อ ขี้ดื้ออ่ะตาตาตา
Ya, tendo waktu
เดี๋ยวอาบให้ก่อนอาบให้อีก
Lah, ยิง
เหยียบไว้มันจะออกบ่อน้ำนะ อย่าโดนเตะเด้อเตะขาหลัง <laughs> อ่ะใครจะดึงไว้เออโอ้ <laughs> ตาเกือบจะล้ม อีหนูเอ้ยหนูตอกแตก สมปอก็ว่าคนดื้อเนาะดื้อจริงๆเลยนะคะดื้อดื้อสุดๆเลย นี่ คนดื้อ คนดื้อจะโดนไม้เรียวแหละ เออไปมุดอยู่ตรงนั้นเด้อเดี๋ยวก็หัวเข้าติดอีก พึบดูคลานเอาก็มีนะคะ
อ๋อ
ไปไหนไปไหน ไปไหนคะ ตรงนี้เล่นไม่ได้นะคะมีแต่ เหล็กนะคะ
Ya, thằng.
ถังน้ำ นั่น ออกไม่ใช่ฟุตบอลนะ ไปแล้วนะคะ ไหนอยู่ตรงไหน ไหนอยู่ตรงไหนเนาะจ๊ะเอ จ๊ะเอไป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  มาทางนี้ ย่าเอาไว้กินนะลูกนู่นรถจะไหลไปฝั่งนู่นเด้ออู้อะไรวะ ฮะ ไปแล้ว ต๊อกแต๊กนี่ขี้ดื้อจริงๆเลยอีหนูนี่ หนูต้อยเอ้ย วันนี้พาเขาไปลงน้ำชีอีกนะคะแต่ปรากฏว่าวันนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะแต่ก็ว่ารู้สึกว่าเขาจะได้ลงเล่นโคลนนิดนึง ก็วิ่งขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพาเขาไปทุกวันนะคะไป ให้เขาชินกับแม่น้ำไปลงน้ำชี ไปลงกับแม่น้ำใหญ่ๆเขาเคยอาบแต่น้ำสายยาง อาบแต่ในถังกับในอ่างใหญ่ๆเขาก็ไม่กลัวนะคะแต่ เขาจะกลัวแม่น้ำชีเพราะว่ามันใหญ่เขาไม่เคยลง นะคะ ถ้าอย่างนี้นะไม่มีการกลัวนะคะ อะไรก็ไม่มีการกลัวนะคะกลัวอยู่อย่างเดียวคือแม่น้ำชี มีการออกเสียงด้วยนะคะอี อี อี อีอี อีอี เออ อี อี มันเคี่ยวอะไรเนาะ ทุกอย่างไม่มีการกลัวกลัวอยู่อย่างเดียวคือกลัวแม่น้ำชีนั่นนั่นนั่นจะไปเตะหมาแล้วนะคะ ไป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 นั่น
เย่
หมาจะกัดนะลูก
ชิเจเตะแม่ง
เดี๋ยวก็ได้ไปฉีดยาวัคซีนอีกนะ
พอเลยเย่เลยแจ๊พอ
ไปเข้าบ้านพอแล้วลูกไป ยังอยากเล่นอยู่ยังอยากเล่นอยู่ จิ้ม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  ต้องไล่เข้าบ้านนะคะ ให้เขาเล่นข้างนอก คุณตากับคุณยายจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นค่ะ ขออนุญาต จบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์ด้วยนะคะฝากกระเป๋าของน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ